ป๊าดเพื่อนๆเห็นบ่จ้านี่เป็นคลองใหญ่เด้อจ้าเด้อนี่คลองใหญ่จ้ะเชื่อมต่อโยงมาจากคลองแม่น้ำตาปีเนาะจ้านี่จ้ะที่นี่จังหวัด สุราษฎร์เด้อจ้าเด้อภาคใต้จ้าปาล์มแป้งนี่อยู่ข้างคลองเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่จ้ะ บริเวณข้างคลองนี่จ้ะ ขนาดปลูกปาล์มไว้ได้นี่จ้ะดีอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะปาล์มมันอยู่ข้างคลองนี่กะบ่ค่อยมีปัญหาอีหยังเด้อค่ะเด้อนี่จ้ะส่วนมากแล้วดินข้างคลองนี่จะสไลด์ลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าต้นปาล์มอยู่ได้จ้ะ ชาวบ้านเพิ่นเลยนิยมปลูกปาล์มไว้ข้างคลองเนาะจ้ะ เวลาดินสไลด์ก็บ่เป็นปัญหาเพราะว่ารากปาล์มก็ยึด กับดินคลองไว้เนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งคลองเลยจ้ะ ฝนตกมานี่น้ำสิท่วมเนาะจ้ะปาล์มแป้งนี่นี่ค่ะ เห็นบ่พูนคลอง ยาวไปพุ่นจ้ะ เชื่อมต่อโยงไป แม่น้ำตาปีเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะ คลองนี่ทะลุพุ่นละจ้ะไปออกผาแสงพุ่นละ ชาวบ้านเพิ่นกัดสิมักมาหาอยู่หากินในริมคลองนี่ค่ะ แต่มื้อนี้บ่ทันได้มาอยู่ สามยายนั่นส่วนมากเพิ่นสิมาตกเบ็ดเนาะค่ะเนาะถึงเวลาว่างกะ เจ้าตามเจ้าจินกะสิมาหา ยิงปลาอยู่ในคลองนี่จ้ะหรือว่ามาทำหม่ำจ้ะทำหม่ำนี่ก็เอาหัวหมูมาทำเนาะจ้ะแล้วก็หว่านแห ทีมงานคนอีสานทำกินนี่ก็เวลาว่างช่วงน้ำลดจ้ะ จะพากันมาทำหม่ำจ้ะเอาหัวหมูเผาไฟแล้วก็ มาปักหม่ำแล้วก็ทอดแหปลากดหลายด้วยค่ะในคลองนี่จ้ะ นี่แหละจ้ะความอุดมสมบูรณ์ ที่ภาคใต้เนาะค่ะเนาะปาล์มแป้งนี่ติดริมคลองใหญ่จ้า ติดคลองแม่น้ำตาปีด้วยจ้ะเด้ออุดมสมบูรณ์ค่ะช่วงนี้น้ำไหลน้ำหลากเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะส่วนมากเขาสิมานางตกเบ็ดกันจ้ะตกเบ็ดก็สิได้เป็นประเภทลูกปลาเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะ ไปจ้ะไปรับชม ทีมงานคนอีสานทำกินวันนี้ก็มาตัดปาล์มคือเก่าค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะนี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่น้ำคลองนี่ค่ะ นี่แหละจ้ะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ใส่คลองนี่แหละใส่น้ำ ในคลองนี่เพื่อ ทำประโยชน์ในการเกษตรเด้อค่ะเด้อ มีสวนปาล์มแล้วก็ยังมีสวนทุเรียนอีกเด้อค่ะ นี่แหละจ้ะความอุดมสมบูรณ์ของทางภาคใต้เฮาจากคลองใหญ่จ้ะ สุดลูกหูลูกตาไปพุ่นละจ้ะ สวนปาล์มนี่ก็ นู่นละจ้ะ สวนปาล์มก็ ไปตามริมคลองไปพุ่นละพุ่นละพุ่นละจ้ะ มามื้อนี้มันยังบ่ทันได้เห็นชาวบ้าน พายเรืออยู่จ้ะมีชาวบ้านพายเรือเนาะจ้ะล่องเรือ บางท่านก็ใส่เรือหางยาวบางท่านก็ล่องเรือเนาะจ้ะเขาหาปลาจ้ะเขาใส่หม้อง ใส่หม้องในคลองนี่ก็ติดปลา ปลากดนี่มีแต่โตเกือบเป็นโลเด้อเพราะว่าคลองใหญ่เนาะค่ะอุดมสมบูรณ์ขนาดเลยนี่จ้ะ ถ้าว่าตกเบ็ดก็ได้เป็นพวกปลาซิวปลาขาว มื้อนี้มาบ่พ้อเพราะว่ามาแต่เช้าโพดก็เลยบ่พ้อพวกตกเบ็ดเนาะจ้ะ หกคัก ข้างคลองนี่โหกหกเนาะค่ะเนาะ ธรรมดาเลยข้างคลองนี่คันเขาปล่อยให้เตี้ยนกะ สวนปาล์มกะสิ นั่นเนาะจ้ะเนาะข้างคลองเขาก็เลยเว้นให้มันหกไว้ ปาล์มหลวงแบบนี้ก็ต้องเก็บเนาะจ้ะสาวพลอยกำลังกินข้าวอยู่กำลังเติมพลังอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้มาเก็บปาล์มหลวงเลยมื้อนี้มื้อนี้สาวพลอยก็เก็บคนเดียวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะคือการทำงานของคนอีสานทำกินในถิ่นใต้เนาะจ้ะเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะจ้ะได้เงินมาก็ไปซื้อของอยู่ของกินในแต่ละวันเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องทำงานกันไปจ้ะ แต่ละสายงานแต่ละอาชีพของคนเนาะจ้ะเนาะ แต่ละมื้อ ตื่นเช้ามากะ แยกย้ายกันไป ส่วนมาก คนอีสานเฮาสิได้มีเวลาพบปะสังสรรค์กันก็ช่วงมีงานเนาะค่ะก็ช่วงมีงานยิ่งช่วงนี้ทางภาคใต้งานหลายหลายค่ะ เป็นงานบุญเดือนสิบบ้างเป็นงาน มหกรรมสินค้าราคาถูกเนาะจ้ะเขาสิมา ส่วนมากก็สิใช้เวลานั่นแหละจ้ะไปเที่ยวพบปะกันเนาะจ้ะ บ่ค่อยได้กลับบ้านดอกค่ะเพราะว่าได้มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่แล้วก็บ่ได้กลับบ้านกลับสุรินทร์ดอกจ้ะ บ้านเดิมสาวสมศรี อยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะถึงว่าตั้งชื่อช่องว่าคนอีสานทำกินถิ่นใต้ก็ย้อนว่า เป็นคนภาคอีสานจ้ะมาทำงานอยู่ทางภาคใต้ มาประกอบอาชีพ ตัดปาล์มเก็บของเก่า แล้วก็ พี่น้องก็ได้ไปตัดยาง หลายคนอยู่จ้ะมาหลายมาหลายครอบครัวกันอยู่จ้ะ นี่แหละค่ะการทำงานเนาะจ้ะเนาะ ขอขอบคุณทุกท่านด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามารับชม คลิปในแต่ละวันเนาะจ้ะเนาะ ว่าคนอีสานทำกินถิ่นใต้ประกอบอาชีพอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะว่าทำงานแบบใดเด้อจ้ะ โอ้ยก่อไฟไรเหียนจ้ะ สวนปาล์มนี่มื้อนี้อากาศครึ้มครึ้มจ้ะบรรยากาศครึ้มมากเลยค่ะพูน กำลังขึ้นเขี้ยวต้นนั้นต้นสูงจ้ะแป้งเก่าเด้อจ้ะเด้อยังบ่แล้วอยู่จ้ะ เมื่อวานก็ได้ไปสีตันกัวอยู่ ปาล์มสีตันเหลือ มื้อนี้ก็มาต่อ ทางถ่ายนี่จ้ะเนาะ มาตะมาต่อสวนนี่แหละจ้ะแต่ว่าเป็นสวนติดคลองจ้ะ กันตกลงมาสักพักจักหน่อยก็น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ ถึงว่า นี่แหละจ้ะฝนตก เพิ่นเลยบอกว่าการตกสี่ห้ามื้อต้องฟ้าวตัดเด้ปาล์มแป้งนี่เพราะว่าอยู่ไกลคลองใหญ่ ทำงานกับแบ่งแยกหน้าที่กันเนาะค่ะเนาะ มือนี้มือเคี่ยวสองคนคือเก่าจ้า เจ้าจินนั่นเป็นคนแบกเป็นคนขนเนาะค่ะเนาะ ด้านสาวพลอยน่ะเป็นคนเก็บลูกหลวงจ้ากำลังกินข้าวอยู่ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนั่นแหละจ้ะ มือเคี่ยว มือเคี่ยวสองคน นี่แหละจ้ะ มือใหม่เนาะจ้ะเนาะหัดทำคลิป บางครั้งอาจจะ บ่ค่อย ภาพบ่ค่อยคมชัดปานใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพร้อมที่จะปรับปรุงเด้อค่ะเด้อฝากคอมเมนต์มาให้เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อพร้อมที่จะปรับปรุงทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ และก็ขอขอบคุณทุกการรับชม และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ให้เนาะค่ะเนาะ และก็ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับผู้ติดตามเนาะค่ะที่เขามาติดตามและรับชม ฝากกดติดตามไว้ในเด้อจากว่าคนอีสานทำกินถิ่นใต้ในแต่ละวันทำงานอีหยังเนาะจ้ะเนาะจะได้รู้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ การทำงานของเฮาเนาะค่ะเนาะเบิ่งแน่จ้าดามเขี้ยวก็สูงสูงจ้าเพื่อนพี่น้องเอ้ยดามเขี้ยวก็ยาวยาว อุ้ยหล่นลงมาพร้อมกับเสียงหลวงเนาะค่ะ ป้ามหลวงนี่ก็คนทำงานนี่ก็บ่ค่อยมักปานใดดอกจ้าเพราะว่าป้ามหลวง แต่ก็นั่นแหละถ้าเป็นโรงงานนี่โรงงานจะชอบนะจ๊ะเนาะ นี่แหละจากการทำงานเด้อค่ะเด้อการเคี่ยวปาล์ม บ่ใส่ว่า จับดามเคี่ยวขึ้นมาแล้วสิยื่นเคี่ยวได้เลยเด้อจ้าอันนี้ก็ต้องฝึกฝนมาอย่างดีเด้อจ้าว่าวิธีเคี่ยวปาล์มเคี่ยวแบบใดเนาะจ้าเพราะว่าโอกาสพลาดก็มีมาบ่อยโดยโดยเฉพาะโกช้างนะจ้าเนาะที่มองเห็นกำลังเคี่ยวปาล์มอยู่นะจ้าเคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะจ้าปาล์มแป้งนั่นก็สูงประมาณสิบห้าเมตรจ้า ถึงกะ ยกเคี่ยวขึ้น ช่วงปลายเนาะจ้ะเนาะช่วงปลายดามเคี่ยวได้หักลงมา ลบบ่ทันจ้ะจักสิลบทางหรือว่าจักสิลบ เคี่ยวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดให้ผิดจังหวะเนาะค่ะ เคี่ยวได้หล่นลงมาถูกหน้าแข้งยิบไปสองชั้นสองชั้น เข้าไปตั้งว่าสามสิบกว่าเข็มเนาะจ้ะเฮ็ดให้หยุดงานมาเป็นระยะเวลาสองปี เห็นบ่จ้ะการทำงานทุกอย่างนี่ประมาทบ่ได้ค่ะประมาทบ่ได้ ประมาทถือว่าพลาดอย่างยิ่งใหญ่เด้อค่ะเด้อ การทำงานโดยเฉพาะมือเคี่ยวนี่จ้ะ ทางปาล์มก็อันตราย ถ้าตกลงมามือใดใส่ก็โอ้อันตรายอย่างคักเลย แบกจังสั่นก็คือจังว่าบ่หนักแต่ทลายปาล์มน้ำหนักประมาณเกือบสามสิบกิโลเด้อจ้าเด้อ ลายทลายปาล์มประมาณสามสิบกว่า กิโลพุ่นเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้เอารถเข็นรถสุกมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าช่วงหน้าแล้งนี่บ่ค่อยได้ใช้รถเข็น หน้าที่ของเจ้าจินก็คือเก็บทางปาล์มจ้ะ ขนทางปาล์มให้สาวพลอยเก็บลูกหลวง นี่แหละจ้ะการทำงานในแต่ละวันก็วนไปแบบนี้แหละจ้ะ ถ้าตัดปาล์มก็ต้อง แบบนี้เนาะจ้ะเวลาพักก็คือเวลา ประมาณเฮ็ดประมาณเข้ารอบจั่งสิได้พักเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าชาวสวนเพิ่นก็เร่งเนาะจ้ะ ชุดของคนอีสานทำกินถิ่นใต้หรือว่าแทนตัว เองว่าสาวสมศรีก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ รับไว้ประมาณเกือบสี่ร้อยไร่จ้ะทำวนอยู่นี่จ้ะประมาณสี่ร้อยไร่เนาะจ้ะเนาะคันรับปาล์มหน่อยก็ บ่พอกินพอใช้คนหลายคนเนาะจ้ะ รายได้เฉลี่ยในแต่ละมื้อก็กำหนดบ่ค่อยได้เนาะจ้ะแต่ว่า สี่ร้อยนี่ได้แท้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะตัดปาล์มก็ให้ได้คุณภาพแบบนี้เด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะเป็นปาล์มพันธุ์กะโหลกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าหน่วยสุกเขาจะมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะจะแตกต่างจากสุราษฎร์สองสุราษฎร์สองปาล์มส้มนั่นจะมีลักษณะเป็นลูกสีแดงเนาะจ้ะอันนี้เป็นปาล์มกะโหลกเด้อค่ะเด้อนี่แหละจ้ะหน่วยก็จะออกแดงค้ำประมาณนี้เนาะค่ะบางทลายสุกแล้วก็ต้องปาดเบิ่งก่อนนะจ้ะว่าสุกพร้อมที่จะตัดได้หรือยังเนาะค่ะเนาะ ก่อไฟเนาะจ้ะบรรยากาศนี่ไหลในสวนของเฮานี่นี่แหละจ้ะเรื่อง ของการทำงานเนาะจ้ะ ก็หน้าแล้งไคแหน่อยู่จ้ะเคี่ยวปาล์มได้เร็วเพราะว่าถ้าฝนตกนี่ก็ ข้อเสียอย่างหนึ่งเวลาฝนตกนี่ น้ำสิย่อยยามฝนก็สิย่อยลงมาใส่ตาเนาะจ้ะนั่นจ้ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อเนี่ยเห็นบ่ต้องปาดลงมาแล้วก็เบิ่งก่อนเด้อจ้ะว่าสุกหรือบ่สุกนะจ้ะ เพราะว่ามันมองยากจ้ะพุ่นนะเวลาเอาด้ามเคี้ยวไปต้นไม้ก็ต้องยกไปแบบนั้น นั่นแหละจ้ะ ล้มเคี้ยวลงก็เวลาเอาขึ้นก็ ความยาวของด้ามเคี้ยวเวลาเอาขึ้นแต่ละครั้งก็ลำบากนั่นดึงลงมาเนาะจ้ะเนาะมัน คันมันบ่ถึงก็ดึงท้ายเพราะว่าเขาใส่ตัวล็อกด้านในเนาะจ้ะสั่งมาพิเศษเด้อตัวล็อกด้านในมีขายเด้อค่ะอันละสองร้อยกว่าบาทเขาเอิ่นว่าลูกบิดจ้ะสองร้อยเหลือจ้ะสั่งมาในลาซาด้านั่นแหละจ้ะ แต่ก่อนบ่ฮู้ก็ล้มเคี้ยวลง เวลาเอาด้ามเคี้ยวขึ้นก็ต้องใส่คนเอามาซอยขึ้นอีกสองสามคนพุ่นนะจังค่อยสิเอาด้ามเคี้ยวด้านขึ้นได้ เพราะว่ามันยาวช่วงปลายมันอ่อนเนาะจ้ะ นี่ล่ะมือเคี้ยวเขาสิอยู่บ่อยู่ใกล้กันเด้อจ้ะอยู่คนละจุด คนหนึ่งก็สิอยู่ห่างกันอยู่พุ่นน่ะ เพราะว่าเวลาพาดขึ้นมามันลำบาก ถ้าอยากเห็นภาพดีภาพคมชัดให้กดไลน์นอนเด้อจ้าเด้อเบิ่งคลิปสาวสมศรีให้กดไลน์นอน และให้กดให้เป็นภาพขยายเด้อค่ะเด้อก็สิเห็นภาพคมชัดในการทำงานเนาะค่ะ เพราะว่าสาวสมศรีถ่ายคลิปตัดปาล์มนี่ถ่ายไก่บ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันอันตรายจ้ะมันอันตรายมากเลยค่ะ เขี้ยวต้องคมเด้อค่ะเด้อเพราะว่าด้านบนนั้นทางปาล์มนั่นจ้ะ ต้องใช้แรงกระชากอย่างคักถึงสิขาดเนาะค่ะเนาะเขี้ยวต้องคมจ้ะ อันนี้บ่ได้มั่วกับหยังเด้อจ้ะเด้อเป็น ควันไฟลอยมาจ้ะ เป็นภาพควันไฟลอยมาค่ะ อันนี้เป็นคุณตาเรามาเที่ยวสวนเราเนาะจ้ะเนาะเราจะ มาทุกรอบเลย เฒ่าแก่เจ้าของสวนปาล์มเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้าใจดีจ้าคุณตาเพิ่นก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเพิ่นก็เข้ามาเที่ยวในไร่ในสวนสวนนี่เพิ่นก็เฮ็ดเองเด้อจ้าเพิ่นทำเองเด้อจ้าเพิ่นตัดหญ้า เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าเองเลยเด้อจ้านี่แหละจ้าเพิ่นเข้ามา เพิ่นใจดีเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้าคุณตา ตัดให้เพิ่นปาล์มแป้งนี่ก็ตัดให้สิบกว่าปีแล้วค่ะนี่แหละจ้ะ ปาล์มก็ตัดส่งโรงงานเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากแล้วจะวิ่งเข้าโรงงานกันเด้อจ้ะเนาะ จังสิได้ราคาดีช่วงนี้ปาล์มราคาเจ็ดบาทกว่าแล้วค่ะขยับขึ้นทุกวันเลยจ้ะเพราะว่าปาล์มช่วงนี้ก็เริ่มบ่ค่อยมีลูกมีทลายแล้วก็เลยเฮ็ดให้ ราคาปาล์มดีขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่ราคาข้าวของอย่างอื่นก็ บ่ทราบนะจ๊ะเนาะเพราะว่า คนอีสานทำกินถิ่นใต้รู้ราคาปาล์มนะจ๊ะเพราะว่าตัดทุกวันส่งทุกวันก็ย่อมรู้ราคาเนาะค่ะเบิ่งเด้อจ้าเด้อเบิ่งด้ามเคี้ยวเบิ่งแน่จ้านู่นน่ะเห็นบ่ ด้ามเคี้ยวแต่ละด้ามแต่ละช่วงจังหวะยืนแต่ละคนก็ต้องให้อยู่ห่างกันก่อนเนาะค่ะเนาะอยู่ห่างกันไว้จ้ะ นี่แหละจ้าการทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งทุกท่านที่เขามารับชมเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณอย่างยิ่งอย่างสูงอย่าง ท่านใดเขามารับชมก็ให้แต่มีความสุขความเจริญ สุขภาพก็ให้แข็งแรงแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ทำการสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกประการให้ถูกหวยรวยเบอร์กันเด้อให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อ นี่แหละจ้ะคือการทำงานของคนอีสานทำกินถิ่นใต้จ้ะ แต่ก่อนก็บ่คิดดอกว่าสิได้มาเผยแผ่หรือว่ามาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะมีความอยากอายเนาะค่ะเนาะ ครั้งแรกเลยจ้ะทำคลิปมีความอยากอาย บ่กล้าเผยแผ่เนาะจ้ะคิดไปคิดมาก็เอออย่างน้อยๆก็เผยแผ่ไว้ให้ลูกหลานเบิ่งก็ยังดีเนาะจ้ะบางท่านที่อยู่ใกล้ก็อยากรู้คือกันเนาะจ้ะว่าคนอีสานทำกิน ทางภาคใต้เพิ่นอยู่แบบใด เขาประกอบอาชีพอะไรบางท่านเขาก็สงสัยเนาะจ้ะเนาะก็เลยลอง กลับ มาลองทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะจ้ะอย่างน้อยๆคน ไทยเฮาก็ยังมีน้ำใจอยู่จ้ะ ก็ยังมีคนเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้อยู่เด้อจ้ะเด้ออย่างน้อยๆก็ต้องมีแน่แน่ละจ้ะเข้ามารับชมนะจ้ะให้กำลังใจคนอีสานเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้าคนอีสาน ทำกิน ในถิ่นใต้เนาะจ้ะมาอยู่นี่ก็ บ่มีไผเกลียดไผ นั่นดอกจ้ะมีแต่คนรักคนเมตตาเนาะค่ะเนาะมีงานหยังเพิ่นก็มาจ้างเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาจ้างเพราะว่าคนอีสานทำงานเอาทุกงานทุกอาชีพเนาะจ้ะอันใดที่ได้ตังเงินสุจริตเนาะจ้ะเนาะทำงานสุจริตที่ได้ตังทุกอย่างเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้ะ บางท่านตันท่านใดที่อยู่ห่างไกลจังหวัด ท่านที่อยู่ในเมืองท่านอาจอยากจะเห็นเนาะจ้ะภาพชนบทเนาะจ้ะภาพชนบทว่าเออ เพื่อนบ้านทำงานอีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะ ขนาดเพื่อนบ้านก็ยังอยากมาอยู่ทำงานในประเทศไทยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าประเทศไทยของเรามันเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะมันเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งเลยจ้ะประเทศไทยของเรานี่จ้า เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งเลยจ้ะผู้ใดก็อยากเข้ามาแล้วก็บ่มีผู้ใดอยากกลับเนาะค่ะเนาะ ประเทศไทยเลยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเนาะจ้ะเนาะก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเนาะค่ะเนาะที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยเนาะจ้ะ ขอขอบคุณทหารกล้าทุกท่านเนาะจ้ะเด้อที่ได้รักษาดินแดนไว้ให้ลูกหลานต่อไปเนาะจ้ะขอบพระคุณ จากใจจริงเนาะจ้ะเนาะถึงบ่ได้ไปอยู่แนวหน้าอยู่แนวหลังก็เอากำลังใจซอยอยู่จ้ะ ขอให้ทหารทุกหน่วยทุกนาย จงรอดปลอดภัยทุกคนเนาะจ้ะเนาะทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเฮาก็ทำหน้าที่ของเฮา เฮ็ดหยังก็ได้บ่ให้ประเทศไทยหนักอกหนักใจเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะอยู่ไหนก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะ คนอีสานทำกินถิ่นใต้เนาะจ้ะสุดท้าย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าคลิปนี้ซ้ำนี่ก็เด้อจ้าขอขอบคุณอย่างยิ่งเด้อจ้าเด้อ กดติดตามไว้ให้แน่เด้อจ้าเด้อไว้รับชมอีกต่อไปเด้อจ้าเนาะขอบพระคุณจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเด้อสำบายดีทุกคนเด้อจ้า สาวสมศรีหรือว่าคนอีสานทำกินถิ่นใต้เด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ